ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย หลายคนเนี่ยนะ มาถามผมว่า คุณประยุทธ์จะรอดไหม หลังจากที่พรรคฝ่ายค้าน ได้ยื่นจดหมายนะครับให้กับท่านประธานสภา เพื่อให้ทางศาลนะรัฐธรรมนูญตัดสิน ว่าท่านประยุทธ์เนี่ย ควรจะหมดวาระเป็นนายกนะครับกลางเดือนสิงหานี้หรือเปล่า หรือเพียงอีกไม่กี่วันอีก10 กว่าวันเนี่ยนะ สำหรับคนไทยหลายคนเนี่ยจะ ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะ ว่าทำไมอยู่ดีๆท่านประยุทธ์ถึงอาจจะต้องออกจากการเป็นตำแหน่งนายก ด้วย กลางเดือนสิงหานี้เหตุผลนะครับเอาให้ชัดเจนนะก็เพราะว่า รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ที่ได้ร่างขึ้นมาเนี่ย เขาพูดชัดเจนอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้กันก่อนนะ เขาได้พูดชัดเจน ว่า ไม่มีบุคคลคนไหน จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้มากกว่า8ปี จะ8ปีติดกันหรือจะ8ปี ยังไงก็ได้เนี่ยชนะมา4ปีแล้วมาชนะอีก4ปียังไงคุณได้เป็นนายกของประเทศชาตินี้เพียง8ปี เราต้องกลับไป ย้อนดูว่าทำไมเขาถึงตั้ง นโยบายอันนี้ขึ้นมา ก็เพราะอะไร เขาตั้งขึ้นมาเพื่อให้ไม่มีโอกาส ที่จะมีระบอบทักษิณ หรือเพื่อไทยหรือ สิ่งที่เราเห็นกันว่าเวลาคนไทย รักใครมาก ก็จะอยากให้อยู่ไปยาวๆไม่ให้มีใคร ดำรงตำแหน่งที่สำคัญที่สุดของประเทศชาติได้เนี่ยมากกว่า8ปี ก็เป็นสิ่งที่ตลกดีนะ ไอ้สิ่งที่พวก คนร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาไม่อยากให้ระบอบทักษิณกลับมาเกิดในประเทศไทยแล้วครอง อำนาจเนี่ย ดันกลับมากัด อาจจะกลับมากัดท่านประยุทธ์เนี่ย ได้ เต็มที่เลยเพราะอะไร เพราะว่าผมได้อ่าน นะครับรัฐธรรมนูญใหม่นี้ให้พวกคุณแล้วนะ แล้วก็ได้ถาม ผู้ใหญ่ ที่เป็นนักกฎหมายในวงในทั้งวงในวงนอกรัฐบาล ทุกคนที่ผมคุยด้วย เขาค่อนข้างชัดเจนมาก ว่าถ้าเอาตามกฎหมายของรัฐธรรมนูญอันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นมาตรา 264 อะไรสักอย่างเนี่ยนะ คุณประยุทธ์ต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี วันที่ 23 สิงหานี้ จะมาอ้างอะไรก็ได้ ว่าคุณประยุทธ์มาเป็นนายก หลังจาก รัฐธรรมนูญนี้ร่างแล้ว ก็ควรจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่เขาได้มาดำรงตำแหน่ง3 ปีกว่าๆมาแล้วเนี่ย รัฐธรรมนูญนี้ไม่ได้เขียนอย่างนั้นเลย ไม่ได้เขียนอย่างนั้นเลย รัฐธรรมนูญนี้เขียนชัดเจน ไม่มีใครดำรงตำแหน่งนายกได้มากกว่า8 ปี คุณจะมายังไงก็ได้คุณจะมาจากข้างบนข้างล่างข้างซ้ายข้างขวา มาจากการปฏิวัติมาจากการอะไรก็ได้เนี่ย ไม่มีใครมีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมากกว่า8 ปี ถ้าผมผิดตรงไหนจากการที่ผมได้อ่านเอง ได้ไปปรึกษากับผู้ใหญ่หลายคนที่เขา กล้าพูดกับผมหลังเวทีนะแต่เขาไม่กล้าพูด ให้กับประชาชนฟังอะนะ ถ้าเอาตามกฎหมายเลยคือไฟแดงเราควรจะหยุด ไฟเขียวเราควรจะไป นะแต่ตอนนี้คนที่อยากให้ท่านประยุทธ์อยู่ต่อเนี่ยจะบอกว่ามันไม่ใช่ทอมมันไม่ใช่ไฟแดงหรือไฟเขียว มันคือไฟเหลือง นะไฟเหลืองเนี่ยเรามองได้สองอย่าง ให้เตรียมตัวหยุด หรือให้ขับรถเร็วมากขึ้น แน่นอน <coughs> พวกที่อยากให้คุณประยุทธ์อยู่ต่อก็จะมองว่ากฎในรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่ไฟแดงหรือไฟเขียว มันไม่ชัดเจนขนาดนั้นมันคือไฟเหลือง นะ เราตัดสิน ให้ไปต่อก็ได้ หรือเราจะตัดสินให้หยุดก็ได้ แต่ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ไฟเหลืองครับ มันเป็นไฟแดงเลยครับ ถ้าอ่านรัฐธรรมนูญตามที่ผมได้อ่านมานะ ท่านประยุทธ์ต้องออกจากตำแหน่งนายก วันที่ 23 นี้ กฎหมายคือกฎหมาย การเขียนคือการเขียน ขนาดคนที่เป็นอยู่ในคณะร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ขึ้นมาตอนนั้นก็มาวิเคราะห์เรื่องนี้กันแล้วก็มีเอกสารออกมา ว่าผู้ใหญ่ใน คณะร่างรัฐธรรมนูญเองเนี่ยก็ยังพูดเลยว่า8 ปีคือ8 ปี full stop ไฟแดง ไม่ใช่ไฟเหลือง แต่ประเทศไทยมันมีปัญหาเนี่ยครับ ระบบยุติธรรมเราคือไฟเหลืองตลอดเวลา อยู่กับการพิจารณา ของคนขับรถเอง ว่าคุณจะไปหรือคุณจะหยุด แล้วผมดูแล้วเนี่ยคดีเนี้ย มันจะกลายเป็นว่าทอมไม่เข้าใจเหรอ ไฟเหลืองเขาไม่ได้หมายความว่าเตือนให้คุณหยุด เขาเตือนให้คุณยิ่ง รีบเหยียบคันเร่ง ให้ผ่าไฟก่อนที่มันจะแดง ก็ นี่ผมวิเคราะห์นะผมไม่ได้หมายความว่าผมมีอคติอะไรนะครับผมอยากวิเคราะห์กับสิ่งที่ผมได้อ่าน กับผู้ใหญ่ที่ผมได้คุยมาถ้าผมวิเคราะห์ผิดตรงไหน ช่วยกรุณามาอธิบายผมฟังได้แล้วไปหาสักข้อหนึ่ง ที่มาเถียงกับผมขึ้น ว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้ร่างว่าคุณห้ามเป็นนายกมากกว่า8 ปี จะเป็นด้วยเหตุผลอะไรก็ได้แต่ห้ามดำรงตำแหน่งนายกมากกว่า8 ปีเราจุดยืนตรงนี้พอ นะครับแต่นี่คือประเทศไทย แทนที่จะไฟแดงเลยจบ ไฟเหลือง เรายุติธรรมเมืองไทยมันถึง ไม่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง แต่อยู่อำนาจของคุณจะขับรถหรือไม่ขับรถและแน่นอนครับวันนี้พวกเขาขับรถถัง งั้นเขาคงมองว่า ขับไปเรื่อยๆแต่ประชาชนรู้นะ กฎหมายชัดเจนครับ ไม่มีใครดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้มากกว่า8 ปี ขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับ